สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ หลักร้อยนะคะ ทุกคน สูตรหลักร้อย สูตรสองตัวล่างนะคะ จับคู่สองตัวล่างนะคะ หลักร้อยก็กลายเป็นเอ่อเป็นสิบไปแล้วหรือเปล่านะคะอ่ะไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรมันสิไปตัวใดก็สร้างมัน ว่าแต่มันอยู่ในสุดล่างให้เฮาเนาะค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอจังหวะมันมานะคะ จะปรับสูตรไหมนะคะแอดก็กลัวแอดปรับสูตรแล้วมันจะไม่เข้าล่างเลยนะสิคะ ถ้าแอดกลัวแอดปรับสลับกันนะคะแอดสลับมันก็สลับน้ำแอดจ้ะนี่นะคะ สูตรสองตัวล่างนะคะ ทุกคนนะคะสองตัวล่างแล้วก็หลักร้อยนะคะ เราจะจับคู่ชุดเต็มให้ก่อนนะคะ ชุดตัดนะคะ ไปเจอกันที่ไหนนะคะ เราจะมีตรงมีแต้มให้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะงวดนี้ก็เข้าห้าเก้าเน้นๆเต็มๆเลยนะคะ เข้าชุดตัดของเรานะคะ เอ่อแล้วก็เข้าแต้มนะคะห้าเก้านี่แต้มสี่เนาะเข้าแต้มสี่จ้ะทุกคน ทุกคนค่ะเข้าแต้มสี่นะคะ แต้มสี่แต้มสี่เอาสถิติหลักร้อยเฮาคือหมดแล้วสมุดเฮามันเราบ่เข้าไหมจ้ะมันไม่เข้ามันไปหลักสิบนะคะ ทุกคนมันไปหลักสิบเนาะอันนี้สองก็ไปหลักสิบนะคะหวยกลายเป็นสิบล่างไปแล้วบ่สูตรข่อยห้าศูนย์หกเก้าห้าโอ้ศูนย์หกนี่ขึ้นบนเลยเอาลองดูนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ทุกคนนี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะหกเจ็ดแปดโอ้ถ้าแอดเน้นหกเจ็ดแปดนะคะ ทุกคนทุกคนก็จะได้คู่โต๊ะชุดเน้นนะคะหกศูนย์ห้าแอดเน้นเอ่อเจ็ดแปดเก้านะคะ เพราะว่าหกมันเพิ่งเดินแค่ครั้งเดียวนะคะเจ็ดแปดเก้ามันเดินเยอะกว่านะคะแอดก็เลือกอย่างเงี้ยแต่ว่าของหลานนี่ก็ศูนย์หกนะคะ ชนกับหลานนะคะนี่ ถ้าเอาสูตรชนแบบไอ้นี่จริง ๆ ก็จะเป็นชนแค่เจ็ดหกนะคะ เออข่อยคือว่าเอาเจ็ดหกคือนี่นะคะ เอาเจ็ดหกนะคะนี่ เพราะว่าแปดเก้ามันไม่ชนสูตรหลานนะคะ เออ นี่แหละค่ะโอ้เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ ค่อยๆ หัดทำไปนี่แหละค่ะ ทุกคนเอาดูกันไปเด้อ ดูกันเป็นไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เราก็อย่างนี้นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ เดี๋ยวสถิติทำให้ตามหลังนะคะ สมุดหมดเดียว ต้องต้องเขียนหน้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้เขียนนะคะ นี่เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติเอาไว้ดูนะคะ จับคู่นี่เข้าเข้าทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนแต่อาจจะสลับกันนะคะ จับคู่สองตัวล่างนะคะ เอาอย่างน้อยนะคะ ก็พอได้รู้ทิศรู้ทางนะคะ รู้ทิศรู้ทางสูตรล่างนะคะ ทุกคนนะคะ ว่าล่างมันจะมาตัวไหนนะคะ ล่างมันจะมาตัวไหน มันจะเดินตัวไหนนะคะ เราก็กลับกันเอานะคะ ใครที่ตัดเก่งก็ตัดกันเอานะคะ แอดก็จะมีแต้มให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีสองตัวล่างชุดเต็มนะคะ แอดจะให้ดูชุดเต็มไปก่อนนะคะ ชุดตัดหรือว่าแต้มนะคะ ชุดตัดหรือว่าแต้มนี่จะ ให้ตอนชุดสรุปนะคะ แต้มล่างนะคะ เข้าแต้มสี่นะคะ ทุกคนนี่ก็แต้มสี่เนาะจะมีมันต้องมีตัดเด่นก่อนนะคะ ตัดเด่นแล้วเราค่อยมาตัดแต้มอีกทีนึงนะคะ เลขมันถึงจะน้อยลงนะคะ ทุกคนนะคะ ก็น้อยลงเนาะนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี่ชุดนี้เขาดีดีดีเด้อชุดนี้เวลาตัดออกมานะคะนี่เขาดีโอ้ถ้าใครไปแบบบนล่างนี่ได้บนล่างเลยเนาะอันนี้ล่างนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ ชุดล่างเราจะมีชุดบนชุดล่างนะคะ แต้มบนแต้มล่างนี่ อันนี้จะเป็นชุดบนต่างหากนะคะ แต่บางทีมันชอบเอา ก็ยังว่าเนาะมันก็หลายตัวครบคู่ตัวโลดว่าสั่นอันอันนี้อันนี้ เอฟ ซี ว่านะคะนี่โอ้หกศูนย์ จังๆว่าสันติจังๆนะคะ นี่เราก็จะจับอย่างนี้ให้นะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ บางท่านก็บ่ใส่บ่ใส่ดับ ผู้ใดบ่ใส่ดับนี่รวยค่ะอีหลีผู้ใดบ่ใส่ดับรวย ตายแต่เจ้าของช่องนี่ล่ะค่ะเลขดับ โอ้เลขดับมันบ่ตัวไผดอกมันตัวแต่เจ้าของช่องนี่ล่ะค่ะทำเองเฮ็ดเองหลอกเจ้าของเองนะคะ เอามาดูกันนะคะ งวดประจำวันที่วันที่สามนะคะ ตุลาคมนะคะ มาดูกันนะคะ จะได้ตัวไหนนะคะ เราเอาชุดเต็มไปก่อนนะคะ วางชุดเต็มนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาตัดเอามาคัดเอามาเลือกเอานะคะ อย่างน้อยก็พอได้รู้ทิศรู้ทางนะคะ ว่ามันจะจับคู่กันมายังไงนะคะ บางครั้งมันจะจับคู่ต่ำบางครั้งมันจะจับคู่สูงนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละงวดนะคะ ทุกคนนะคะ วางตำแหน่งผิดมันก็บ่ได้อีกละค่ะอ่ามันก็อาจจะมีทุกตัวนะคะ มีทุกตัวแต่บางทีมันก็ มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่เราจะใช้นะคะ บางทีมันจะไปออกบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะ มันเป็นตำแหน่งที่บ่ได้เนาะ โอ้ขอให้เข้าอีกนะคะห่วยเข้าชุดตัดนี่สามงวดแล้วมั้งนะคะ มีใครได้มีใครได้ไหมนะคะ ทุกคนนะคะอ่ามันไม่เป็นหลักร้อยก็ช่างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มันไปหลักสิบก็ให้มันไปเถอะขอให้มันอยู่ล่างนี่ข่อยข่อยสิกลับเอาเองค่ะ เออผู้ใดบ่กลับก็สร้างแอดนี่ล่ะสิกลับเอา บ่ไม่ไว้ใจนะคะ ทุกคนลูกกลมๆเนาะทุกคนเนาะ กลับเอาเลยค่ะ เพราะว่ามันช่วงนี้มันสลับนะคะแอดถามว่าแอดสลับกันไหมนะคะแอดก็เคยสลับอยู่ด้วยค่ะมันมันสูตรมันก็สลับตามแอดนะคะ พอแอดสลับนะคะ มันก็สลับตามแอดแล้วผลที่มันออกมานะคะ มันก็กลายเป็นออกตัวกลับนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นจังซี่ตลอดค่ะ เออแอดก็เลย เออ บ่เป็นหยังค่ะ กลับเอาเองก็ได้ค่ะ พอย้ายแล้วมันก็ย้ายตามแอดนะคะ เลขสูงอยู่ค่ะ เลขน่าลุ้นนะคะ ทุกคนนะคะ ชัดเจนไหมนะคะ ทุกคนชัดเจนบ่จะหลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะคะ จะกอดคอกันมาเองไหมนะคะ จะกอดคอกันมาไหมเลขสวยมากเลยนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมันมีตั้งหกตัวนะคะ มีตั้งหกตัวมันก็สมควรที่จะไม่แน่ค่ะ มันจะกอดกันมานะคะ ไม่บนก็ล่างนะคะ สูตรนี้นะคะเอาลองเบิ่งเด้อ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่คือหลักร้อยนะคะ ชุดชนของเรานะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแอดชนแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแสดงว่าเลขตรงมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งบ่ค่ะเด่นนะคะจะอะไรก็ช่างนะคะเราจะเอาขึ้นเด่นก่อนเลยนะคะใครก็ไปใช้จับกับสองตัวบนดูนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเน้นนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะทุกคนแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเน้นแปดเก้าศูนย์เนาะทุกคนนี่นะคะทุกคนนะคะชุดเน้นของเรานะคะ เราก็เน้นให้ไปที่แปดเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์ทุกคน ถือว่าเป็นตัวเลขที่มาเยอะมาบ่อยนะคะเป็นตัวเลขที่มาเยอะมามาบ่อยสถิติเลยนะคะที่ยังไม่เดินนะคะที่ยังไม่เดินก็คือ ที่ยังไม่เดินก็คือสามค่ะที่ยังไม่เดินนะคะหลักร้อยของเราที่ยังไม่เดินจะเป็นสามนะคะทุกคนนี่สามนะคะที่ยังไม่เดินนะคะเจ็ด แอดให้อะไรนะคะแปดเก้าศูนย์บอกค่ะเก้านี่เดินมาสี่ครั้งแล้วนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะหนึ่งนะคะมาเสมอกันเลยนะคะคือแปดคือศูนย์และก็คือหนึ่งนะคะมาสองครั้งสองครั้งสองครั้งนะคะแต่ว่าเก้านี่มาสี่ครั้งแล้วนะคะเก้ามาสี่ครั้งเนาะ ก็จักสีเฮ็ดจังไดแล้วมันมีสี่ตัวเนาะสี่ตัวนะคะบางท่านก็ใช้สี่ตัวบางท่านแต่ว่าช่วงนี้มันไปมันไปหลักสิบนะคะสิไปหลักได้แอดกับบ่ว่าดอกค่ะขอให้มันอยู่ชุดล่างนี่แหละค่ะ ขอให้มันอยู่ชุดล่างนะคะทุกคนนะคะอาแคปเอาจ้ะอันนี้เราก็จะทำให้เลยแอดก็เน้นให้ไปที่แปดเก้าศูนย์นะคะมาดูกันว่ามันจะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ขอให้มาตัวเน้นนะคะมาตัวเน้นแตกสามตัวตรงให้ เอฟ ซี เนาะให้ได้แขนแขนอีกเด้อจ้ะทุกคนแม่ๆเอามาดูชุดสองตัวล่างนะคะชุดสองตัวล่างงวดก่อนนี่ก็เข้าห้าเก้านะคะเน้นๆเลยนะคะเข้าห้าเก้านะคะแต้มสี่แต่ว่ามาตัวกลับนะคะเข้าตัวกลับตลอดเลยนะคะช่วงนี้นะคะอ่ะสิบล่างนะคะทุกคนสองตัวชุดเต็มนะคะสิบล่างสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะหน่วยล่างนะคะแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะหน่วยล่างแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอาแอดจับคู่นะคะมาดูกันนะคะจับคู่งวดนี้นะคะโอ้ยเลขคืองามแท้ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สามนะคะสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามนะคะสี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามนะคะห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามนะคะหก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะคะเจ็ด สอง เจ็ด สาม ห้า แปด ศูนย์หอยยุไซห้า แปด ศูนย์นะคะทุกคนนะคะนี่งวดก่อนเข้านะคะภาพชัดเจนไหมนะคะตัวหนังสือตกขอบบ่จ้ะ หวยมันก็สิบ่เซฟทอกันบ่เนาะมันเป็นจังใดแล้วจะ เอฟ ซี เพิ่นว่าตัวหนังสือตกขอบเอ๊ะ แต่ว่าอยู่ในจอแอดมันไม่ตกนะคะทุกคนแอดเก็บหมดอยู่นะคะในจอแอดแอดเห็นนี่เก็บหมดเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่ใช้ใช้อีกเครื่องดูก็เหมือนกันนะคะเวลาดูคลิปนะคะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะแม่ๆมันบ่คือกันบ่จ้ะหรือสิจั่งใดโอ้ยถามแอดแอดก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็น <laughs> คิดแต่หวยให้แม่ๆนี่จ้าลองดูเด้อค่ะลองดูถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะโอ้ยอยากไลฟ์สดเด้ว่าติอยากไลฟ์สดเด้จ้ะลองดูนะคะขอให้หมานเฮงปังกันนะคะโชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะอันนี้เป็นชุดสองตัวล่างชุดเต็มก่อนนะคะใครมีตัวตัดตัดก่อนเลยนะคะโอ้ข่อยได้เก้าเด่นมาพอดีเอาก็ตัดไปดิละเก้ายังเนี่ยละแอดตัดเก้าแล้วก็ตัดดับไปอีกตัดไปอีกค่ะให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะตัดนั่นตัดนี่จับนั่นจับนี่ค่ะเผื่อได้ตรงๆเน้นๆกันนะคะสักงวดละโอ้หมดพอดีแอดหมดตูดแล้วว่าซั่นจักสิว่าแนวใดเนาะสู้ๆจ้ะทุกคนสู้ๆนะคะสองตัวล่างชุดเต็มนะคะเรามีให้นะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะแต่ถ้าถามจับได้ไหมจับได้เป็นบางงวดนะคะแอดก็จับไม่เก่งบางงวดมันก็เข้าชุดเต็มชุดเต็มนี่มันก็เข้าเข้าเริ่มเข้าแล้วนะคะบนเริ่มมาแล้วบนเริ่มมาแล้วเอานี่แหละค่ะรอลุ้นรอลุ้นสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับทุกแนวทางที่นำเสนอนะคะไปเลยเด้อแม่ๆเอาไปกินกันค่ะบู๊ยเก่งก่อนสอบป่ะจ้ะสวัสดีจ้าโชคดีจ้า